นี่ฉันสอนกรรมฐานแล้วนะ ไม่งั้นฉัน คงเจอแบบหลายแบบไปแล้วล่ะ แบบโงกเงกแบบโยกเยก แบบน้ำลายเยิ้ม คงเจอหลายแบบไปแล้วนะ ฟังทันไหม ลองเรียบเรียงนะ กลับไปเรียบเรียงลำดับลำดาว่า เราควรจะต้อง หันมา สนใจที่จะทำจริงจังได้หรือยัง เพราะว่ามันไม่มีใครมาช่วยเราได้นะจิตมันเป็นของใครของมัน เราจำเป็นจะต้องฝึกด้วยตัวของเราเองเราจำเป็นต้องอาศัยสมาธิเพื่อการฝึกจิตของเรามันไม่มีไม่ได้ แต่จำไว้ดีว่าไม่สามารถเลยถ้าคุณไม่มีสมาธิคุณอย่าหวังจะไปเปลี่ยนแปลงจิตของคุณให้เป็นอื่นได้ อันนี้ไม่มีทางเป็นได้ และเรื่องพอพูดเรื่องของสมาธิเธออย่าไปกังวลเรื่องว่ามันอยู่ระดับฌานนั้นฌานนี้ฌานโน้นนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องคิดถึง ให้คิดอย่างเดียวว่าเราพอใจที่จะทำสมาธิในเรื่องไหน องค์ภาวนาอะไร แล้วมีนิมิตตั้งไว้แบบไหนที่ชอบใจ เอาแบบง่ายหรือแบบสั้นหรือว่าจะแบบคิดพิจารณา โดยไม่ต้องมีนิมิตอะไรไม่ต้องจับอะไรก็คิดอย่างเดียว เราก็เลือกของเราไป ตามแบบของเราไม่ต้องไปเอาตามคนอื่นเขา เพราะว่าจริตนิสัยที่แต่ละคนทำกันมามันไม่ได้นัดหมายกันมาตั้งแต่แรกว่าเราจะทำแบบเดียวกันมาตั้งต้นใช่ไหมล่ะต่างคนต่างคิดเจอครูบาอาจารย์ต่างคนต่างเคยทำแล้วมันสงบ ต่างคนก็ต้องรู้ว่า ของเก่าเราอาจจะไม่รู้แล้วว่าเราเคยทำอะไรมาแบบไหน แต่ปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกได้ถึงความพึงพอใจของเราว่าเราพอใจไหม เราพอใจเป็นคนช่างคิดไหมเราชอบคิดหาเหตุหาผลใช่ไหมเราชอบสบายสบายใช่ไหมเราก็ต้องรู้ตัวเราสบายบางคนอาจฉันไม่ชอบคิดฉันขี้เกียจคิดหาเหตุหาผลฉันเบื่อฉันคิดไม่ออก ฉันคิดไม่ออกฉันก็จับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำไป เราต้องการแค่จิตมันว่างจากความคิดที่เคยคิดมาจากจิตที่มันจำเอาแค่นี้ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอน ที่หลวงพ่อท่านแนะนำเรามา ครูบาอาจารย์สอนเรามานะเราก็พยายามสอนเข้าไปสอนเข้าไปที่พูดมาเช้าเนี่ยเอาเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำใดข้อธรรมหนึ่งนะที่เราคิดว่าข้อธรรมนี้แหละเราชอบใจละมันเป็นที่สุดที่ทำให้เราคิดว่าง่ายสำหรับเราละคิดแล้วใจมันเบาคิดแล้วมันสามารถทำลายความทุกข์ในใจเราได้นะ เราก็ยึดถือเอาธรรมเดียว ทำมาอยู่อย่างนั้นซ้ำๆอยู่เพียงนั้นแหละ ส่วนความรู้อื่นๆ ในเรามาศึกษากันก็เพื่ออะไรเพื่อเจริญ ในธรรมกัน คือจิตเรามีความเพลิดเพลินในธรรม จะได้ไม่อายคนอื่นก็ว่า ลูกหลานหลวงพ่อนี่รู้นิดเดียว รู้มันต้องรู้ให้มันครบใช่ไหมล่ะ อย่างเธอรู้เยอะกว่าชาวบ้านเขาอีก รู้จักของพ่อมารู้จักของฉันอีก เยอะไหม ก็เยอะ คุยได้แล้ว ตั้งตัวเป็นอาจารย์ได้แล้ว เราไม่มี โอกาสที่จะฝึกเธอเป็นจิตจลักษณะ จริงๆมันเป็นความน่าเสียดายเมื่อวานก็คุยกับพระบอกแม่ ทำไมอยู่ที่นี่สัก10 วันก็จะดี แล้วบอกว่าน้อยไป อย่างท่านต้องอยู่กันเป็นปีๆ หรือจะเอาให้ดี ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ใกล้สำนักพ่อเรา ไอ้ครั้นที่จะทำอะไรที่ มัน เกิน ขอบเขต จริงเราก็ไม่ได้คิดจะสนใจความรู้สึกของคนอื่นเขาจะ อะไรกับเราหรอกนะแต่ว่าพวกเธอนั่นแหละคิด เพราะเธอจะมาที่นี่ด้วยความรู้สึกว่าคนข้างๆเขาคิด แล้วเขาก็พยายามพูดให้เธอต้องคิด ถ้าไม่คนที่อยู่ใกล้ๆก็ย่างก้าวเท้าออกมายากเข้าไปใหญ่เพราะว่าเขาต้องคิดหนักกว่านี้อีก นี่มันเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินความคิดของเขา แต่ถ้าเราทำมากกว่าที่เขาคิดเขาก็ต้องไปคิดเยอะกว่านี้ ถูกไหมล่ะแต่ฉัน ทำจริงๆเป็นจังนะฉันฝึกกรรมฐานเป็นเล่มเป็นราวฉันปิดบ้านนะอยู่กันเป็นอาทิตย์เลยนะ ทำกันอย่างเงี้ยปฏิบัติกัน มึงมากูมาฉันฝึกมโนมยิทธิที่นี่เป็นกิจจลักษณะนะมีหวัง คิดกันบรรลัยเลย บรรลัยเลยนะ ไม่ได้คิดธรรมดานะ อะไรนะ ใช่ไหมล่ะ นี่ขนาดเราสงบเสงี่ยมเจียมตัวบีบตัวเรามากที่สุดแล้วนะ ก็ยังคิดกันขนาดนี้แต่มันไม่ได้มีผลอะไรมาก เราก็ทำแบบ ปกติสบายๆเขาก็ไม่ค่อยเห็นเราโดดเด่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ อย่างเก่งเขาก็เห็นว่าเรารวย แต่ ที่เขาเห็นนะแต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้เพราะช่วยไม่ได้กูรวย ทำไงแล้ววะ คนมันจะรวยจะมาห้ามได้ยังไง ห้ามไม่ได้ อันนี้ก็เลยละแคะไม่ไหว มันคนละเรื่อง เนี่ยเวลาเราสอนกรรมฐานเราก็ไม่ได้ เจาะจงเป็นเรื่องใดอะไรเขาก็ไม่มีปฏิกิริยากับเรามากเท่าไหร่ เธอมาเธอกลับไปเธอมาเธอกลับไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเธอมาแล้วเธอก็ไม่ไป <laughs> อยู่ปฏิบัติกันเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหทีนี้แหละ เขาจะอยู่กันยังไง แล้วพวกเธอจะมากันยังไง ก็มา <laughs> มา แต่มาแบบคนเขาอะไร เขาร้อนน่ะ คนมันร้อนกระสับกระส่ายเราไม่ร้อนก็จริงเราสบายใจแต่เวลาออกไปเจอคนพวกนี้เราจะร้อน เธอก็จะร้อนหูรำคาญหูรำคาญตาเธอก็จะเบื่อ อย่างเงี้ย มันทำให้เธอไม่สบายเพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ จิตเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นปกติธรรมชาติเราจะเข้าแต่พอเดินเข้าวัดก็มองหน้ามองตาโอ้นี่อีบ้านสบายใจ มึงจะมาทำไมมึงเก่งแล้วนี่ก็อยู่นู่นสิวะ จานมึงเก่งนี่วะ <laughs> นั่นแหละเธอจะหนีเรื่องของคนประเภทนี้ไม่ได้ แล้วมันสร้างความรำคาญ
ที่สายลมเขาเรียกไอ้พวกทำบุญวัดท่ากำแพงว่า
อย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะเขาก็ยัง ขนาดเราไม่ได้ อะไรมากเลยนะ เขาก็ยังมีความคิดแบบนี้แต่ว่ามันก็แค่นั้นแหละเราพอรับไหว แต่ถ้าเราทำมากกว่านี้เขาจะรับไม่ไหว เราก็จะคันหู รำคาญมากๆเขาเราก็จะขาดกรรมบท10
สมาธิไม่ทรงตัว
ใช่ มันจะขัดความบทสิทธิ์ทีหลังมันจะกลายเป็นความแตกแยก เป็นพวกมึงพวกกูเข้ากันไม่ได้ ลูกหลานหลวงพ่อเดียวกันเข้าไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้เลยคือเหตุผล ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำเราอยากทำจะตายไปแต่อยากให้เธอได้ผลมากกว่านี้ เพราะว่าลำพังเพียงแค่นี้มันเป็นแค่เราบอกให้เธอไปคิดเธอไม่ได้อยู่คิด เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเธอปฏิบัติกันเป็นจิตจลักษณะแล้วเราก็คิดกันทำกันควบคุมจิตใจกันให้มันอยู่ในกฎในระเบียบในปฏิปทาปฏิบัติด้วยกันนะเธอจะเปลี่ยนเป็นป่านนี้เยอะเลย เธอจะเหาะได้แล้วป่านนี้ ใช่มันเสียเรื่อง ข้างหน้าสระเน่าๆป่านนี้ก็คงมีพวกเธอเลื้อยคลานไปแล้ว ตื่นเต้น ก็เลยทำอะไรยากหน่อยไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็มาได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้นะเราอยู่อย่างนี้แต่เราไม่อยู่ตรงนี้ไปอยู่ที่อื่น คนก็คงขาดประโยชน์ไปอีกเยอะเหมือนกัน แต่ท่านไปอยู่ที่อื่นนะ ก็เอาเป็นว่าเรามีวาสนากันแค่นี้ แต่เธอต้องขยันกว่านี้ มันต้องเรียนก็ต้องขยันพึ่งตัวเองนะ จะมาพึ่งสถานที่เอาเป็นจริงเป็นจังเราคงให้กันไม่ได้ เว้นแต่ว่าไม่แน่ข้างหน้าเราอาจจะมีกิจกรรมทัศนาจร ออกไปปฏิบัติกันบนภูเขาบ้างหลังเขาบ้างอย่างเงี้ย ดีไหมล่ะ ปิดบ้านสบายใจสักเดือนหนึ่ง แล้วไปอยู่ไกลๆนะไปฝึกกันเนี่ยบนหน้าผงหน้าผานะ นั่งดีๆตั้งท่าดีๆก็ถีบลงผากันไปหมด ไม่แน่ไม่แน่ ข้างหน้ามันไม่แน่ จะไปรู้อะไรใช่ไหม แบบว่าเธอมีวาสนา เรามีบุตร แล้วก็ไปหากิจกรรมไปไกลๆสถานที่นี้หน่อย ไปฝึกกันเป็นสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้
เอาไปอยู่ไกล
ไกล บ้านไกล ฉันจะได้พาเด็กๆที่เขาเหาะได้ทรงอภิญญาสมาบัติได้พาให้เธอได้ฝึกกับเขาบ้าง อย่างเงี้ย อดใจรอหายใจไปก่อน <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะมีช่วงเวลาไหนตอนนี้สะสมบุญก่อนเยอะๆ อย่าไปเสียดายมัน
จับทันไม่ดี
<laughs> เออ ไม่จะได้มัน
ร่วมเลี้ยงพระ
เลี้ยงพระเลี้ยงพระดีดี
จองก่อนล่วงหน้า
จองก่อนล่วงหน้าจองตั๋วก่อนล่วงหน้าเลย <laughs> ไงเว้ยตัวเล็กเว้ย วัฒนาลูกเก่งเก่งเว้ย ที่ปฏิบัติมี ฉันก็เล็งๆไว้หลายที่แล้วล่ะ มี บรรยากาศดีด้วย พัฒนานะจ๊ะ เลยนะ 10 ปีก็ไม่สาย ต้องโอ้โห เอ้ยก็ฉันอยู่นี่มาก็10 กว่าปีแล้ว สายที่ไหนแล้ว
เกือบ12 ปี
เออ
เกือบ12 ปีแล้ว
โมทนาลูกเอ้ย ไหนเลยกันนะ ที่ระลึกมา คนเก่งมา ลงให้ นะเอ้ย เอ้ โชคดีมีสุขเอ้ยความปรารถนาทุกคนนะ เสียใจ อย่าสักพักเดี๋ยวเขาสวายสังฆทานกันนะ พัฒนานะจ๊ะแข็งแรงนะ เอาละได้ตั๋วใบหนึ่งแล้ว ไม่แน่อาจจะพาไปฝึกประเทศญี่ปุ่น ไปสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวตัวกันใหญ่เลย เอาไว้หลังสงครามก่อน จะพาเธอไปเผยแผ่พระศาสนา แต่พวกเธอต้องเก่ง พูดเป็นละครนิยายไปก่อน ได้เลยนะพัฒนานะจ๊ะ สมัยฉันอยู่ในวัดฉันก็เคยพาพระไปฝึก ตอนนั้นก็ยังไม่มี ธุดงค์กันนะ ยังไม่มี ฝึกกัน ฉันชอบทำอย่างนั้น ทำแบบนี้มัน คือมันได้น้อยมันไม่จริงจัง แต่มันต้องเอาจริงเอาจังนะ มันถึงจะได้ประโยชน์กัน สมาธิเราเข้มแข็งแก่กล้าเราจะทำอะไรก็ได้ มันอยู่ที่สมาธิ หลวงพ่อจึงบอกว่าอานาปานุสติถ้าเราคล่องอย่างเดียวแล้วก็เรื่องอื่นเรื่องเล็กหมด ไม่ต้องไปกังวลเลยแหละ เพียงแต่ว่าเราจะ ฉลาดในการที่ใช้ผลของสมาธิไปในทางไหน แต่เราไม่หลงตัวหลงวิชาหลงความรู้หลงอะไรนะเราก็เดินมรรคเดินผลของเราได้สบาย เราต้องกลับไปซักซ้อมสมาธิกันนะปีหน้าเอาหนัก สมาธิต้องหนักกว่านี้ หนักแน่นกว่านี้ ไม่ใช่หมายความนั่งทนนะ แต่หมายว่าจิตของเราต้องระงับใจเราได้ดีกว่านี้ พอมีความคิดไม่ดีปั๊บเราก็นิ่งได้ หันอยู่ในสมาธิได้เลยจับสมาธิเป็นอารมณ์เลยทุกอย่างยุติ ความคิดยุติจบ ไม่กำเริบเกิดขึ้นมา พอสมาธิคลายตัวเอาความคิดใหม่เข้าไปแทน อย่างนี้เลยฝึกเข้ามาได้อย่างนี้ มันถึงจะใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ทีนี้จะฝึกอะไรเรื่องเล็กน้อย อย่างอื่นพอที่จะเอาตัวรอดได้แล้วคือความรู้ที่เราพูดกันมามากๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเกินกว่าที่เราพูดกันเรา ก็พูดวนไปวนมาวนมาก็วนไป เรื่องใน ขันธ์ห้าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนักหรอกนะ รายละเอียดก็เป็นเรื่องตามที่หลวงพ่อท่านสอนเพื่อเธอจะได้เข้าใจว่าที่หลวงพ่อท่านพูดเอาไว้เนี่ย มันเป็นยังไง เธอจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เข้าถึงในสิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่จุดจริงๆเลยคือต้องการให้เธอเข้าใจมรรคเข้าใจผล เข้าใจวิธีคิดให้ถึงผล เข้าใจนะว่า คนที่เขาถึงผลเนี่ยเขาเข้าใจอะไร เขาคิดอะไร เธอจะได้หมด การคิดเอาเอง เพราะถ้าเรามานั่งคิดเอาเองสมัยตอนฉันอยู่ในวัดกับพี่ๆเนี่ยก็ชอบคิดเอาเองเพราะว่าไม่รู้จะไปถามใคร พระอรหันต์ต้องคิดอย่างนั้นพระอรหันต์ต้องเป็นแบบนี้ไปเจอพระอรหันต์เนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าท่านจริงๆท่านคิดอะไร รู้แต่ว่าท่านทำแบบนั้นก็เลยว่าท่านเหมาว่าท่านคิดแบบนั้นท่านคงพิจารณาอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแต่มันเป็นเปลือกๆไม่ได้สัมผัสจริงเลย เราก็ หมดความมั่นใจ ว่าเวลาเราปฏิบัติจริงๆไปถึงหรือไม่ถึงเราก็ไม่รู้สิ มันตอบไม่ได้ว่าเราถึงหรือไม่ถึง มันต้องมีเครื่องยืนยันได้มันต้องมีตัวบอกได้มันต้องสามารถตอบใจเราได้ไม่ใช่รอให้ใครเข้ามาพยากรณ์ การพยากรณ์บางทีบางครั้งมันก็ทำให้คนหลงได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องรู้ว่า เราละแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบอกว่าเราละได้จริง ตัวอะไรมันหายไป ตัวอะไรมันมีอยู่ มันต้องบอกได้ไม่ใช่ว่าละไปแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าอะไรหายอะไรอยู่อะไรมันทรงตัวอยู่อะไรมันตัวแสดงได้อะไรที่มันไม่แสดงแล้วอะไรเป็นตัวยืนอยู่ของมันอย่างนั้นไม่มีเสื่อมอะไรที่เป็นปกติของจิตที่มันก็เป็นไปตามสภาพขันธ์ห้าเป็นยังไงถ้าเธอแยกไม่ออกไม่รู้อะไรอะไรเลยเวลาเราปฏิบัติไปมันก็หลงทาง พอเราทราบว่าอ๋อที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้ยังถึงเธอยังทำไม่ถึงแต่เราก็จะรู้ว่ามันไม่ยาก จุดจริงๆมันไม่ได้ยาก สิ่งนี้มีได้มันปกติสิ่งนี้ไม่มีก็เป็นเรื่องต้องเกิดเพราะว่าสิ่งนี้มันดับสิ่งนี้ก็ต้องไม่มีเพราะสิ่งนี้มันมีก็มันมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นมันก็ต้องมีต่อไปมันเป็นธรรมดาอันนี้เราไม่ต้องละเราก็จะเข้าใจมันง่าย เราพยายามที่จะแจกแจงเรื่องนี้ให้ฟัง เพื่อเธอจะได้หมดเรื่อง คิดเนี่ย เรื่องที่จะเราคิดปรุงแต่งไปในสิ่งที่เราไม่รู้ ให้เธอรู้เอาไว้พอเรารู้เสร็จแล้วเราก็จะเดินง่ายพอหันมาเริ่มเดินปุ๊บเธอต้องส่งและกำลัง ปีหน้าเราจะเน้นเรื่องทรงกำลังนะ ที่ผ่านมาเราพยายามให้ความรู้เธอให้ความเข้าใจต่อเธอเธอจะได้ รู้จักว่ามรรคผล การที่เข้าถึงนิพพานการที่ทรงตัวยังไงคนเขาปฏิบัติแล้วเขาคิดอะไรเมื่อเขาละสิ่งนั้นลงไปสิ่งใดยังอยู่สิ่งใดมันหายเธอควรจะต้องทราบแล้วมันหมดแล้วมันไม่หมดมันมีอะไรเป็นตัวบอกว่ามันหมดแล้วสิ้นแล้วและยังไม่สิ้นอะไรมันเหลืออยู่เธอก็ต้องควรจะรู้ เรื่องนี้เราจะทบทวนไปเรื่อยๆ แต่เรื่องการทรงกำลังเธอต้องฝึก เริ่มฝึกกันนะ พรุ่งนี้สิ้นปีก็ไปปฏิญาณตนซะ